โดนแฟลชแบง
อะไรอะโน้ต11โอ้โหหาโน้ต11นั่นเลยเหรอ
โน้ต 11
Fire Field
เอ้ยเดี๋ยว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 
กูมืดกว่าเดิมอีกแล้วตอนนี้ก็หายอโนตไอ้เหี้ยกูเล่น
เดี๋ยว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  เจ
เดี๋ยว
Slender Man อยู่มั้ยเนี่ย
เจ
พวกมึงอยู่ไหนกูอยู่กับ
เออนั่นแหละ Slender Man กู
พระ มึงอยู่ไหนกูอยู่กับพระ
ไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้
ซัมซุงโน้ต11อ่ะ
กูอยู่คนเดียว
กูก็อยู่คนเดียว
เหี้ย
มีต้นไม้มีต้นไม้
กูอยู่กับพระเอาพระหายแล้วพระหายชิบหายกูหลงกับพระละ
มืดเกินไป
ไม่คือเลือะเลยอ่ะ
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
เดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวข้างหลัง
มันให้หาโน้ต ไอ้เหี้ย กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว
อะไร
Slender Man
มีโน้ตด้วย
ใช่เหรอ
ก็แน่ดิ Slender Man ตัวสีดำอ่ะ
เหี้ยมัน ก็ Slender Man อ่ะมันต้องให้หาโน้ตใช่ไหมล่ะนี่ไงกูเจอแล้ว
เจอบ้าน
เจออะไร เอ๊ะ
อ้าว
เฮ้ย
คืออะไร
หญิงดำ
ทำไมได้ยินเสียงอะไรแบบดังตึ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 งยิงดำอีกแล้วเหรอ
หญิงดำ
เฮ้ยโน้ต
แล้วไปยืนจ้องหน้ามันทำไม ไปยืนจ้องหน้ามันทำไม
ก็ขอโทษสบตาคุณ
โน้ตโน้ตมันจะอยู่ตรงไหนอะ
สบตาหมดไม่สนลูกใคร
โน้ตอยู่ทั่วเลย เดินตามหา
ต้นไม้เหรอ
มันแปะไว้โง่ๆเลยอะ
เหรอ
เออแปะไว้ก็งูอ่ะ
กูไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
เล่นแบบ Slender Man ไงตามหาแบบกำแพงหรือต้นไม้
แล้วก็ Slender Man เวลาเราเจอ
ก็ได้แล้วก็ดู
Slender Man ห้ามไปจ้องหน้ามันมันจะยืนนิ่งๆมันแล้วมันจะ warp มาหาเราเลย
เก็บขี้กบ
เราก็หนีเลย
เฮ้ยเอ้ยกูเจอโน้ตเจอโน้ตเจอโน้ต
ขี้กบ
สบตาหมดไม่สนลูกใคร
พี่ทำไมไฟไม่สว่างเลยวะ
ทำไมตรงนี้มีหิ่งห้อยด้วย
กูเลิกใส่ skin ก่อน
โอ้เรื่องแบบที่ให้มากูอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยเฮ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 ้ยกูเจอพระกูเจอพระ
กูไม่เจอใครเลย
บ้านอีกแล้วไอ้เหี้ย
พระดำ
อุทยานแห่งชาติโห ต้องใช้เทียนก็ได้ กูอยู่ไหนเนี่ย
เออกูไม่รู้
I have no enemies.
กูไม่เจออะไรเลย
I have no note.
อ่ะไม่มีจมูกเหรอ
ซัมซุงโน้ตศูนย์อย่างนั้นเนี่ย
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
โอ้ ทำไมเสียงเก็บมันดังยัง
หาให้เจอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อย่าจ้องหน้ามันนะอย่าจ้องหน้ามันนะ
ไม่รู้ตะ
กูเจออีกแล้ว
กี้ก็ขาวแวบหนึ่งเลยก็หายไปเลย
กูไม่เจออะไรเลย
ขาดอีก6 อันนะเพื่อน
แล้วเนี่ยบ้านมันก็ไม่มีอะไรเลย
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ความขาวไม่นาน
ไอ้สัตว์ มึงหาเลยมึงหาเลย
เจอหนึ่งอันแล้วก็ไม่มีเลย
เออเจอหนึ่งอันแล้วก็ไม่มีเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ภาพมันซ่าภาพมันซ่าภาพมันซ่า
อยู่ข้างหลัง
ถ้ามันซ่าหนีหนีหนี
มันซ่าแบบเป๊ปซี่เอส เอ้ยโอ้กำภูเขาก็ขึ้นไม่ได้ โอ้ยแมปมันก็เล็กนะแต่มันมืดไงไอ้เหี้ย
Slender ดำ โดดไหมโอ้ย Slender ดำอะไรอะ
เดือดดำ
กูยังไม่เจอโน้ตอ่ะเดี๋ยวเจอแค่ใบเดียวเอง
ทำไมเงาตะกี้ขยับทำไมเงามันขยับ
กูเจอ4 ใบละ
หาต่อไปอย่าพยายามท้อแท้
กูกลับมาจุดสปากูเจอโอ้ย
กูเข้ามาในไหน
เฮ้ย บ้านคนอีกแล้ว
กูเข้ามาในบ้านคนอีกแล้วเหรอ
เจอเทียน
มันอยู่กับกู มันอยู่กับกู
มันอยู่กับเขา
การมึงมีเกมนี้การ์ดจอไม่มีผลเพราะมันดำ
กูพร้อมไม่เที่ยวโอ้ย ต้องเล่นแบบจอ IPS เท่านั้นถึงจะเห็นสีดำกับสีฟ้าแต่ฟ้าก็มืดอยู่ดี
มันไปแล้วนะ มันไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
มันไม่มี night vision ให้คุณเลยเหรอวะ
เฮ้ยบ้านนี้มี2ชั้นแล้วก็เจอโน้ต yes เลย
อีก4 อัน
มึงยังไม่เจออะไรเลย
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยังไม่เจอ
กู ไม่เจออะไรเลยแม้แต่คนกูก็เจอแค่คนสองคนแล้วกูก็ไม่แล้วเขาก็หายกูไป
คือกูอย่างฮา
บ้านมันจะมี 3ชั้นทำไม
เมื่อกี้ตอนแรกอย่างฮาเจอผีแล้วก็ยืนจ้องมัน
มาแบบเงอะแล้วก็หายไปเลย
ยืนจ้องทำไม
สบตาหมดไม่สนลูกใคร
มีม้าโยกเยกด้วยบ้านประเทศไหนวะเนี่ย
ญี่ปุ่น
เออญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นทำไมมีม้าโยกเยกเขารู้จักม้าด้วยหมายถึงเอาม้ามาโยกเยกเล่นเนี่ย
รู้ดิเฮียอืมฮะม้าหมายถึงม้า
หมายถึงม้ามาโยกเยกอ่ะญี่ปุ่นมีด้วยเหรอเขา
ม้าแบบม้า
มา
ชอบเล่นอะไรอย่างนั้นกันเนี่ย
โอ้กูไม่ชอบเลยกูไม่ชอบเกมที่มันมืดขนาดเนี้ย
ถ้าชอบโยกเยกหน้า
มาเป็นเม็ด
ถ้า
บ้านก็มีชิงช้าทำไมไม่เล่นชิงช้าทำไมต้องมาเล่นม้าในบ้าน
กูขออนุญาตโกงนะ ไอ้เหี้ยโกงก็ไม่ได้ด้วย
อยู่ไหนกูแค่ไม่รู้แล้วอะ
ม้าเป็นเม็ดไม่มี ไม่เจอโน้ต
โยกปะทะม้า
ดำไปแล้ว
เออเฮียโน้ตไม่เจอจริงๆกูพูดจริง
ชิงช้าปะทะจ้า
ตกใจ
เนี่ยแล้วมันก็บังคับให้มองขึ้นนะ
แต่พอกูอยู่คนเดีย วผีจะไม่เห็นเราเพราะว่าเราดำกว่าผี
จริงเหรอ
จริง
สรุปผีแม่งว้าไปหาคนแรกเลย
เนี่ยแล้วตรงนี้ก็ต้นไม้เยอะชิบหายเลยโอ้ย
เอ้ยกูเจอไอ้ที่โหน ไอ้นี่เจอโน้ตละ
ที่โหน
อีก 3อัน
อีกสามอัน
โอเค
ไอ้โห เย้ยเย้ยเย้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหลอนนะอันเนี้ยแม่งเดียรู้สึกว่ามันหลอนกว่าไอ้นั่นอีกอะ
ทำไมอ่ะ
เดียไม่ชอบอะไรเงียบๆแล้วโผล่มาอุ้ยหวัดดี
เฮ้ยหวัดดี
มันมาไอ้เหี้ยแล้วคือพระก็เอาผีมาหากูด้วยนะประเด็นอะ
เอ้ยเจออีกโน้ตละ
เออ
เฮ้ย
บ้านอีกแล้ว
หน้าจอซ่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้
เฮ้ยกูเคยเข้าบ้านนี้มาแล้วเนี่ย
ย เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะอ๋อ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 
โดนจ้อง
เออกูตาย
อ้าวโดนโจง
มึง
ไม่มีอะไรเลย
ที่จะโผล่ก็โผล่
ไม่เลย
ไอ้เหี้ย
เหลืออะไรบ้างอะไม่มีอะ เฮ้ย เศษหิน
ไม่ชอบเลยอะ เกมอะไรเงี้ย
เศษหันปะทะเออเอ้ยเอ้ย
วิธีการเอาตัวรอดคือเดินก้มมองไข่ตัวเอง
โอ้ กลัว
ไข่กูดำ
เท่านี้ก็เลิกสบตาได้
เท่ากับไม่มองเห็น
เหี้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเจอ เฮ้ยเหล็กหนึ่ง
อีกอันนึงอีกอันนึงเอ้ย
เดียวอันเดียว
เหล็กหนึ่งอยู่นู่นเลย ไปเจอกันที่โน้ตแล้วค่อยเก็บได้ไหม
เออไปเจอกันที่โน้ต
ใช่บอกว่าคงไม่มีใครล่อตัวนั้นมานะ
ไม่มีพระไม่เคยล่อผีไปหาใครถามเดียว
ถึงละ ถึงละรออยู่
เมื่อกี้เลยเจอภาพปุ๊บเจอผีเลย
ถึงละมาที่โน้ตเร็ว
กูถึงโน้ตแล้ว
อ้าวผมก็ถึงแล้วอ้าวเฮียอ๋ออ๋อ โอ้โห
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่มันจำได้
โอ้ยเฮีย
เหมือนว่าแก
Holy fuck ทำไม
ฉัน คิดว่าฉันสามารถช่วยคุณได้
มีวานแบบไม่มีสี
พรไอ้ที่นี่ชื่อพรพรนะ
วานสีน้ำ ปอนปอน
ปอนปอนลาจิเต
เออเน่เน่ไหนกินนี่เนาะ
อ๋อ
มึงจะให้กูทำแบบพินอคคิโอโดยการเข้ามาในปากอะปากไม่นิดเดียวกูติดคอตายไหมอะ
ยังไงไม่ใช่แบบจบ
จะ มีจะปากเคี้ยอะไรมีเสียงล็อกกุญแจด้วย
<laughs> จบ chapter เปล่าเอาตายเอาตายขึ้นอืด
เรือเอ้าเรือใคร
เอา
ว้าย
จะส่งกูดีๆก็ไม่ได้นะประเด็นอะ เฮ้ย Sea of Thieves
เอ้ย
พระกิ้ง
กูมาลงอยู่ตรงขอบเรือเลย
ได้เวลาตามหาวันพีซ
ได้เวลาละได้เวลาละ
เดี๋ยวอะไรอ่ะเอ้ยยิงปืนได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
บอสไฟนั่นไง
เฮ้ยสู้กับไอ้เหี้ยนี่เหรอ
เฮ้ยไอ้โอรุจิมารุ
แม่ชีเหรอ
โอรุจิมารุ
โอ้ตัวเฮีย
กลางใบเรือกลางใบเรือเรือ
ไอ้นี่ไงโอ
กาวไว้เรือ ยกสมอ
กำลังแห่งท้องทะเล ยกสมอด่วนๆขับหนีไอ้เหี้ยขับหนี
เอ้ยเจ้าทะเล เจ้าทะเล เจ้าทะเลเจ้าทะเลเจ้าทะเล
เดี๋ยวเจอกู
ขับหนีไอ้เหี้ยขับหนี
กลางใบเรือ
เดี๋ยวกูเอาแขนข้างซ้ายไปแลกอนาคตเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งไหนวะ
ฝั่งไหน
โอ้ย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 
นี่
เฮ้ยมันเปลี่ยนฝั่งว่ะว้าวว้าวว้าว
โอ้ย
โอ้โห
ว้าวมันทำอะไร
โอ้
มันเดี๋ยวกูเอาเทียนลนหน้าเลยอ้าว
โห
ยิงแม่งเลย
อะไรยิงมัน
เฮ้ยกูจะทำอะไร
อะไรยิงมันหน่อย
เอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อ
โอ้ย
เย้ยเย้ยมันโยกมันโยกมัน
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวกูยิงหน้ามัน
เรืออยู่
เอามันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ตันกระสุนหมดแล้ว
เปลี่ยนฝั่งเหรอ
ไปไหน ไปไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งเดิมฝั่งเดิมฝั่งเดิม
จริงจริง เดอะยิง
ยิงแม่งเลย
ยิง ยิงไม่โดน
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มาดิเฮียมา
ไอ้ งูทะเล
ยิงตัวไม่ได้โดน damage อ่ะ
อยู่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เจอกู
ยิงแม่งเลย
ปะทะมึงเอ้ากระสุนหมด เย้ย
ยิงแม่ง
เชี่ย
ยิง
เลย
ไม่มีกระสุนสักอันเลย
แม่งเลย เอาออฟแอมโมกระสุนหมด
ขอร้องต่อพระเจ้า
เติมกระสุนเติมกระสุนตรงนี้เติมกระสุนตรงนี้
มีไหม มีศูนย์
ยิงแม่งเลย
เนี่ย ศูนย์อ๋อ ขอลองอ่ะไอ้เหี้ยกระสุนอยู่ไหนโอเค
เฮ้ยเก็บกระสุนได้มากกว่าหนึ่งเก็บกระสุนได้มากกว่าหนึ่งสูงสุดได้ห้าสูงสุดได้
ใช่ไง
เชี่ย
ห้าสูงสุดได้ห้า
โดนแล้ว โอ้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 กินปาก เดี๋ยวเจอ
โอ้กินปากไหลแรงกินปากไหล
ไอ้กินปากเหรอกินปากเหรอ
ขอลองเร็ว เร็ว เอ้า
โอ้ยเฮียกูจะตายกูเลือดเหลือโอ้โหกูเลือดเหลือน้อยมาก
หายเลย เรือมันเรือไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
ข้าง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 
ห่างไหนไหลห่า
ข้างข้างข้างนี้อ้ายมันยืดอ่ะ มันเปลี่ยนที่อ่ะ เจอละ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 
ไม่มีให้แดกแดกฮิวเลือดเหรอฮิวเลือดอยู่ตรงไหนวะที่ฮิวเลือดอยู่ตรงไหนวะ
เจอละเจอละ เจ๊ก โอ้ยเย้ย
ทำไมขับเรือไม่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ย
โจง โจงแบบโยก เฮ้ยมันกระพริบมันกระพริบ
ไอ้เหี้ยมันสู้ไปกันดอนเลย
เปลี่ยนอีกฝั่งเปลี่ยนฝั่งอีกละเอ้ยขี้เบื่อจังวะ
เหมือนสู้ไปกันดอนเลย
เจ้าทะเล
มานี่มา มานี่มา
เดี๋ยวเจอเฮ้ยมันเปลี่ยนฝั่ง อะ
ยิงตัวมันไม่ได้เหรอวะยิงได้ดิ
เอามันไม่เปลี่ยนฝั่งเหรอ
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงตัวไม่ได้
เอาละมันมาฝั่งนี้ละ
เออ
เฮ้ยเย้ยกูหันได้แค่นี้ไอ้เหี้ย ว้ายมันกัดมันกัดสมอ
โอ้ยอย่ากัดเรือกูอย่ากัดเรือกู
เฮ้
มันย้ายข้างมันย้ายข้าง
ย
โอ้ย
มันย้ายข้างมันย้ายข้าง
โอ้ย
รถไปเรือเล็กลงรถไปเรือเล็กลง
เย็ดเค
รถไม่ได้ครับ
เอ้ย
รถไม่ได้รถไปเรือไม่ได
เอ้ยสมอกูโดนแดกแล้ว
้
เร็ว
เฮียมันอยู่ไหนเนี่ย
ขอร้อง มึงเป็นสบายที่สั้นยังวะ ไปไหนละ
โอ้ย
นะ
โอ้ย
เอาอีกละนะ โอ
โอ้ย้
ย
โอ้
โจง กูต้องรอขึ้นเหนือน้ำก่อนอีกโอ้ยเหี้ยเกม
มานี่ดิเฮียมานี่ดิ
กูเริ่มส่วนตัวละ
ขึ้นมาดิเฮียขึ้นมาดิ เฮีย
มึงไม่ใช่เรือกูแต่กูจะเอา
ขึ้นมา มึงขึ้นมา
ลูกกระสุนยัดตูดมึง
กูเริ่มไม่ไหวกับมึงละ
เอาเชือกมาแล้วมัดกระสุนเป็น5 อันแล้วก็ดึงตูดมันแล้ว โอ้ยอยู่ไหนวะ นี่โผล่ขึ้นมาสักที น้ำมันไม่ได้เย็นออกมาเถอะ ตัวมึงหายไปแล้วเร็วหยุดอาบน้ำได้แล้วนอน3 ทุ่มแล้วโอ้ย นั่นแหละขึ้นมา
ช่วยกันยิงช่วยกันยิง
เลยเหี้ย กระสุนหมด
เฮ้ยมันมาแดกมาแดกสนหมด
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มาเฮียขึ้นมา
ขึ้น ขึ้นมาเมื่อไหร่ตายหา
ขึ้นมาเมื่อไหร่ได้โดน
เอาละเอาละเอาละไม่ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวเจอรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้กูบนร่างซูเปอร์ไซย่าอะไรสัตว์ เชี่ย
เข้ามา
แม่งเอ้ย
มันไม่ขึ้นว่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
กูจะยิงจนหัวโล้นเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย มันไม่ขึ้นว่ะมึง
ไหนละ นู่นละ เดี๋ยว อยู่หาละมันอยู่หาละมันอยู่หาละ เชี่ยเอ้ยมึงเลี้ยวมึงเลี้ยว มึงตีโค้งใกล้จัง เฮ้ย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  โอ้
เฮ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
กูตายกูตาย
อีกทีนึงอีกทีนึงทีนึงทีนึง
ตายห่า
ตายกูตายกูตาย
เร็วไอ้ควายเอ้ย
เออ
ตาย
ตายยังตายยัง
เรียบร้อย
ดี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 
เรียบร้อย
ตัดผมได้แล้วดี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  เอาลอยน้ำอีกเฮีย
เหี้ยขึ้นอืด เหี้ยตายตามไม่หลับด้วย
จมเลย
ตายตามไม่หลับด้วย
How did I survive that?
สมอง เฮ้ย
ฉันรอดจากไอ้เหี้ยนั้นได้ไง
จ้องหน้ากูดูพี่อะไร โกโจซาโตรุ
ไอ้อะไรอะ จ้องหน้า
เฮ้ย
ว้าย
ไมเคิลแจ็คสัน
ไอ้ไมเคิลแจ็คสันไอ้เหี้ย
จะบอกแล้วว่าจบแล้วเหลืออะไร
เครดิตขึ้น
เอ้ยจบแล้ว
เย้จบแล้ว เย้
อ่า
ทะเลแดง
ปะการังเปล่า
โอ้ โอ้เอ้าฮิฮิ
โดนกลายเป็นภาพ BDSM ของไมเคิลแจ็คสัน
เอ้าตั้งไป โอ้ เอ้าอ้าโอ้ฮิ
お前はこの物語
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยนี่เหมือนอะไรไอ้เหี้ยนี่เหมือนกิว
のヒーローと
อยู่เว้ย
ทาโร่
思っていたのか。
มึงคิดว่ามึง
ในอย่าง
แม่งบอกว่ามึงคิดว่าเป็นฮีโร่ใน
เป็น character หลักของ story นี้อย่างนั้น
ที่
笑わせる。
เหรอ
นี่ไรเฮีย
俺の敵を討つ
อย่าทำให้ฉัน
อย่าขำ
つもりが
หัวเราะหน่อยเลย
ขันไปหน่อยเลย
探偵になったのか。
เล่นเป็นนักสืบแล้วก็พายที่จะเอ็ดเวน
もうやめろ。お前が俺のことを
กู
หยุด
思って
ได้โปรด
ทำเหมือนแคร์ได้แล้วมันน่าสมเพช
情けない。
อี
彼はもういない。
เขาไปแล้ว
มันตายแล้ว
お前が知ってた存在は
เซนไซ
เซน ไซที่มึงเคยรู้จักหาไปแล้ว
you once knew it gone
深海は俺のことを呼んでいる。
ทะเลความลึกของทะเลมันเรียกหา
深海だけは俺は分かっている。
กูกำลังจะทำให้โชคชะตาเป็นจริง
俺はここで自分の運命を果たしている。
เพอเจอ ตัวเฮียอะไรหลังวะ
俺の世界へようこそ。
ยินดีต้อนรับสู่โลก
ยินดีต้อนรับสู่โลกของกูไอ้หนู
私たちの神様が司っている世界、縁使い様。
อิเซไก่
โลกที่พระเจ้าก็คืออินซูเอาตัวเฮียล่ะ
เฮ้ย มาดาระ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้อ
มึงยมบาลยมบาล
อย่าบอกว่า
เฮ้อ
เฮ้ยหัวใจ
เออรามเกียรติ์
อะไรดึงหัวใจกูไปทำไมอ่ะ
เออทศกัณฐ์เออ
ใครเปิดซาวแพดวะ
ไอ้ซอนเดซายายายา
ประชุมกันแล้ว
ยาโอ้โหชิดแดงอีกแล้วไอ้สัส
เดี๋ยวไปนะ
อ้าวกูลงนรกแล้วกูตกนรก
Go Go Power Ranger
อุ้ยดูมีคนจะดี เชี่ยกูตกนรกเห รอ
Go Go Power Ranger Go Go Power Ranger มาดู Power Ranger ดีไซน์โดยมักดิก
ดี
บักไดใช่ไหมล่ะ
มักดิกเฮ้ย
บักไดใช่ไหมล่ะ
ชอบดิก
เฮ้ยมันจะมี
ทำไมชื่อพวกมึงเป็นอย่างนี้อะวะ เอ็ม เพลงโดยแอมเฟียน 3D Modeler มักดิก นักสร้างมักดิก
มัดดิ
ห้องโถงนักสร้าง
เป็นคนอีสานเหรอ
ฟ้า แคคตัสได้ตาย
กูเป็นคนอีสานจิ
แค่มึงกำ Animator ปีศาจชอบขำ R6 Animator มักขำ เสียงนักแสดง เอเจประกายเซนไซยูริโฮโยยอนชิฮิโร่
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ออนซาเกะ แคทไอวี่เซดิโตเคนซูเฟรยาอิซุกิโอฮอง แสงแอมเฟียนบาร์ไดเอ็กแซมไม่ได้กูขี้เกียจอ่านอะไรเหี้ยโอ้ยเหี้ย
รอ
มีปุ่มข้ามไหม
ไรเตอร์มัก
มีปุ่มข้าม
เออมีปุ่มข้ามไหม
Special Thanks to พ่อกู
สเปซ
ขอบคุณที่เล่น
Thank for watching พี่แต่ง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมิมิก หนังสือเล่ม2ตอนที่2
มีคนปิดคลิปให้กูด้วยอ่ะมึงปิดเลยมึงปิดเลยอ่ะมึงปิดเลยอ่ะ
เดี๋ยว
Power Go Go Power Ranger
พี่เปิดเพลงแล้ว
บัก
มึงปิดคลิปให้กูก่อน
สำหรับวันนี้อย่าลืมกินกล้วยเพราะมันมีวิตามินครับสวัสดีครับ